สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เกมการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League รอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 นะครับ วันนี้ทางด้าน True Bangkok United บุกมาเยือนทางด้าน Yokohama F Marinos ที่สนามนิสสันสเตเดียมนั่นเองนะครับผู้ชมเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้วตัดสินการเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับเกมการแข่งขันวันนี้ทางด้านของ True Bangkok มาในชุดสีฟ้าอ่อนนะครับผมแล้วก็ทางด้านมารินอสมาในชุด สีน้ำเงินตัวเก่ง ของเจ้าบ้านนั่นเองนะครับผมแล้วครับทางด้านของ True Bangkok ได้บุกขึ้นมาก่อน ทักทายก่อนนะครับเกมรุกของทางด้าน True Bangkok นะฮะ ครับสาดบอลขึ้นมาครับทางด้านของมารินอส บอลเราเก็บบอลได้ครับทางด้านของ True Bangkok ตัดบอลมาได้ครับมารินอสออกบอลทางด้านปีกมาแล้วทอมเบียตัดบอลไว้ได้ครับทางนั้นวิโอ้โหส่งหวัดเสียวเลยทีเดียวครับส่งคืนหลังมายังครองบอลได้อยู่นะครับ ด้านพีรพัฒน์โดน press ครับจังหวะนี้เอเวอร์ตันให้พีรพัฒน์ส่งคืนมาโอ้โหโดนดัก pressing trap ครับจังหวะนี้โดนโต้กลับแล้วมารินอสพาสบอลโอ้โหเกือบไปครับ cut back กลับเข้ามาเรายังตัดบอลได้ครับโต้กลับเร็วมาทางจาดี้ให้กับปกเก้าโอ้โหโดนตัดบอลได้ครับบอลเป็นจังหวะบอลเร็วเลยทีเดียวนะครับ เสมอกันมานัดแรกนะครับตัดสินกันวันนี้นะครับถ้ายังเสมอกันในเวลาก็ต่อเวลาครับถ้ายังเสมอต่อเวลาก็จะทำการยิงจุดโทษในถึงดีกาเลยทีเดียวจังหวะนี้ยกข้ามมาไม่ได้ครับ ทางด้านมารินอสเอาครับ เล่น speed บอลเร็วนะครับโอ้โหความสามารถเฉพาะตัวครับกระชากบอลมาจังหวะนี้ดักบอลไว้ได้ครับเอเวอร์ตัน มาให้มอต้ามาให้ปกเก้าปกเก้าให้รุ่งรัตน์วิ่งเติมมาแล้วรุ่งรัตน์ sprint มาหนึ่งจังหวะแล้วก็ เปลี่ยนแกนมาครับให้กับพิรพัฒน์ตบมาให้กับจาดี้ล็อกหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงโอ้โห เกือบไปครับ โอ้โห ทำหวาดเสียวลูกจังหวะนี้การเข้าทำของทางด้านทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับ มันโค้งไม่พอครับ ไม่ฮุบเข้าเสาสองนะครับจาดี้ครับบาเซลจาดี้ เกือบไปครับที่จะลุ้นยิงนำให้กับมารินอสยิงนำให้กับบียูนะฮะ ทักทาย ทางด้านมารินอสเจ้าบ้านไป2ลูก2จังหวะแล้วเลยทีเดียวเซตเกม pass บอลเอาเราบี pressing ครับทางด้านแบงคอกเรา ตัดบอลขึ้นมาครับจังหวะนี้ยังเก็บบอลได้อยู่เอาครับทางด้านของมารินอสไปมารินอสเราไล่บอลตลอดครับมาทอมเบียเอายกข้ามมาจังหวะนี้มงชงมาจังหวะตะวัดยิงโอ้โหเกือบไปครับติดบล็อก เอาครับเราจะได้โต้หรือไม่ครับทางด้านแบงคอกเรา ยกข้ามมาจังหวะนี้ปกเก้าวิ่ง sprint มา ส่งคืนมาไล่สุดครับจังหวะนี้ นักเตะบียูทุกตัววิ่งไล่ press กันทุกตัวเลยทีเดียวครับเข้าถึงบอลโอ้โหทางด้านไมนอสก็เล่นบอลจังหวะเดียวแม่นยำครับออกบอลมาถลำมาโอ้โหไม่ทันครับนี่ครับบีบไม่ให้เขาเล่นง่ายครับ นะครับเป็นลูกตั้งเตะของทางด้านแบงคอกยูไนเต็ดนะครับวันนี้มาเล่นที่สนาม เจ้าบ้านอย่างนิสสันสเตเดียมนั่นเองครับ นะครับทางด้านปฏิวัติสาดบอลขึ้นมาหม่งดักได้จังหวะนี้เอลแบร์กระชากมาเจอทอมเบียตันไว้เอาครับดักได้มอต้าคืนมาแล้ววิ่งเติมเอาครับทางจาดี้ให้กับมอต้าเคาะมาให้ปกเก้า ยังติดบล็อกไปนิดนึงติดกล้องตัดว่าเอายังดักได้ครับนิติพงษ์เสลานนท์ขยันเอาลุงรัฐ วิ่งไล่กวดมาโอ้โหกระชากมาอย่างรวดเร็วโอ้โหทางด้านของนักเตะ ก็เอาจังหวะนี้ครับต้องช่วยกันไล่ครับ สาดบอลขึ้นมาครับจังหวะนี้ดักบอลมงมาได้ครับไฮจาดี้วิ่งเติมไปแล้วครับทางด้านปกเก้าอนันต์ปกเก้าอนันต์โฉบมาได้จังหวะนี้ต้องยิงโอ้โหติดครับ โอ้น่าเสียดายครับจบครึ่งเวลาแรกครับโอ้โห แบงคอกก็สู้ได้เลยทีเดียวสูสีครับ โอ้นะครับสูสีกับการครองบอล possession บอลนะครับสูสีดูดีเลยทีเดียวนะครับผม น่าเสียดายครับมาดูจังหวะไฮไลท์ในครึ่งเวลาแรกนะครับโอ้ก็เป็นจังหวะของจาดี้นะครับที่ ยังตวัดปั่นโค้งไม่พอครับ เกือบได้ลุ้นประตูยิงนำให้กับ BU นั่นเองครับ โอ้น่าเสียดายอันนี้ก็เป็นจังหวะบุกของทางด้านมารินอสนะฮะยกข้ามมาครับลูก cut back กลับเข้ามานี่จังหวะเก่งนะโอ้โหติดขี้ปุ๋มครับ โอ้ยกข้ามมาครับ อันนี้ก็เป็นจังหวะของวีระเทพครับ เอาวีระเทพป้อมพันธ์นะครับที่ยิงนะครับไม่ใช่ปกเกล้าอนันต์นะครับ พักชมสิ่งที่น่าสนใจครับ
ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
เอาครับกลับมาสู่เกมครึ่งเวลาหลังนะครับผมยังเสมอกัน 0-0 นะครับ ยังไม่รู้ว่าใครจะเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ จะดูว่าทางด้านของแบงคอกของเราจะสร้างประวัติศาสตร์ เป็นสโมสรไทยที่เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้หรือไม่ครับเอาครับครึ่งหลังมารินอสเริ่มโหมบุกหนักแล้ว เราต้อง เล่นเกมรับให้รัดกุมนะครับ จังหวะนี้มานอสทุ่มมาเอาเราดักบอลได้ครับมาถึงมอต้า มาให้วีเทพป้อมพันธ์มาถึงทางด้านจาดี้ มาถึงวีเทพป้อมพันธ์ส่งมาให้จาดี้อีกครั้งหนึ่งโอ้โหแต่ไม่ถึงครับ ครับมารีนอสจะได้บิวอัพขึ้นมาครับจังหวะนี้วีเทพ สกิดโดนสกิด ค้ำไว้ได้ดักบอลไว้ได้ครับช่วยกันไว้ดีครับโอ้โหวีเทพตัดบอลดีมากครับแทงมาจังหวะนี้มาถึงวีเทพโอ้โหเบียดกันมาโอ้โหสะดุด ครับ สู้กลางสนามครับยกข้ามมาถึงปีครับจังหวะนี้มาถึงเอลแบร์หรือเปล่าครับมาทิอุส หรือเปล่าก็เจอทางด้านเอเวอร์ตันดักไว้ได้ เตะสาดบอลออกไปก่อนครับ <laughs> เจอกดดันหนักไปหน่อยครับต้องให้เพื่อนๆลงมาช่วยกันรับก่อนนั่นเองเอาครับมารินอสเริ่มโหมเกมรุกโอ้โหความสามารถเฉพาะตัวของเบสิกบอลโอ้โหของมารินอสครับจังหวะนี้กระชากมายกข้ามมาโอ้โหไม่ผ่านมือของปฏิวัติคำไหมครับต้องระวังนะครับผมเกมรุกของมารินอสน่ากลัวเกินเราเซตบิวอัพขึ้น
The attendance for this match was 71,898.
มาเล่นเร็วกันเลยทีเดียวมาถึงปกเก้าอนันต์มาถึงมอต้า จาดี้พาบอลขึ้นมาจะแทงไปข้างหน้าโอ้โหไม่ผ่านนะ ไล่บอลครับตอนนี้ทางด้านของบียูพยายามไล่บีบครับ ไล่บีบทางด้านมารินอสไม่ให้เล่นง่ายครับ บีบเข้ามาครับ body ชน body tackle ครับเข้ามา tackle เลยทีเดียวไล่สุดครับเอาขยันไล่จนได้บอลครับมอต้าคืนมาก่อนแล้ววิ่งเติมไป ครับถึงวีเทพป้อมพันจาดี้ปกเก้าอนันต์มอต้า มาถึงทางด้านรุ่งรัตน์ครอสมาเจอมงสกัด ดักไว้ได้เอาละครับจังหวะนี้ระวังโดนโต้จากทางด้านของมารินอสพาบอลขึ้นมามีตัวเติมจังหวะนี้ระวังเรายังช่วยกันบล็อกได้ดีอยู่ ครับมาถึงริมเส้นครับโอ้จะพยายามเล่นจังหวะเดียวเราดักบอลไว้ได้ครับนี่พงเล่นงานได้ดี ครับเราได้โต้แล้วปกเกล้าอนันต์เล่นบอลจังหวะเดียว เอาครับ ทศวรรษ มาถึงปกเกล้าจะวิ่งเติมโอ้โหเกือบไปครับ เอาครับจังหวะชิงจังหวะกันเลยทีเดียวครับทั้งสองทีมเอาครับออกมามีจังหวะมีพื้นที่ เรายังดักบอลไม่ได้ครับนิติพงษ์เสลานนท์ ออกบอลมาทศวรรษมาถึงวีเทพให้กับจาดี้มาถึงมอต้าข้อบอลจังหวะเดียวให้ปกเกล้าอนันต์ยกข้ามเอามอต้าไม่วิ่งเติมครับ <laughs> ให้บอลแล้วไม่วิ่งเติมอะโอ้ไอเดียดีครับทางด้านของปกเกล้าจะยกข้ามให้นะ สาดบอลขึ้นมาครับด้านของมาลีนอสหม่งชิงจังหวะหม่งกันเอาบอลตกมาเป็นของบิวของเรา เอาครับจาดี้ ปกเกล้าโอ้โหจบเกมการแข่งขันเสมอ 0-0 ครับต้องต่อเวลาพิเศษแล้ว โอ้สูสีเลยทีเดียวสูสีดูดีเลยทีเดียวครับ ถ้า ต่อเวลาพิเศษยังยิงกันไม่ได้ก็จะทำการยิงจุดโทษนะครับผมถึงดีกาเอาครับ
Substitutions taking place.
โอ้โหต้องใช้พลังงานเยอะกันเลยทีเดียวถึงต่อเวลาพิเศษนะครับผม เอาเวกดเอาเวโกไม่มีนะครับผมเพราะว่าถูกยกเลิกไปแล้วนะครับต้องชิงดำมี2หน้าเท่านั้นไม่แพ้ก็ชนะนั่นเองครับ ครับทางด้านของ บียู ชิงจังหวะมีสับขาหลอกครับทางด้านของมารินอสจังหวะนี้เราดักบอลได้เอาครับเป็นของรุ่งรัตน์เขี่ยบอลให้ ไม่ทันครับนิติพงศ์ เอาเบียดครับยังได้บอลอยู่นะฮะเอาชิงจังหวะกันในแดนกลางครับ มารินอสออกด้านข้างมาเราไล่ช่วยกันสอนครับจังหวะนี้โอ้โห ทางด้านของมารินอสบุกน่ากลัวเหลือเกินจังหวะนี้ยังดักไม่ได้ครับเอเวอร์ตัน เล่นบอลจังหวะเดียวแก้ pressing ออกมาเอาครับโอ้โหรอบอลไปหน่อยครับทางด้านมอต้าโดนฉกไปได้เอาจังหวะนี้ทางด้านบุกของมารินอสเราเบียดไว้ได้ครับเอาทอมเบียเตะอัด ออกไปก่อนครับ ดูความกดดันครับเตะทิ้งเตะขว้างไปก่อนนะครับ โอ้กดดันอย่างหนักเลยครับทางด้านของมารินอสโหมบุกหนักเลยทีเดียว เอาครับมารินอสเล่นสั้นครับจังหวะนี้ เอาเราดักไว้ได้ครับทางด้านของปกเก้าอนันต์ปกเก้าอนันต์พาบอลขึ้นมาปกเก้าอนันต์พาบอลขึ้นมาเลี้ยงจี้ขึ้นมามีตัวเติมออกมาถึงทางด้านรุ่นรัฐให้กับมอต้ามอต้าเคาะให้กับทางด้านวีเทพให้กับมอต้าอีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้เราก็ยิงปันโอ้โห เกือบได้ยิงเกือบได้ลุ้นประตูท้ายเกมครับ โค้งไม่พอครับสูสีดูดีครับเอาครับ ครึ่งเวลาต่อเวลาพิเศษนะครับผมถ้ายังยิงกันไม่ได้ก็จะยิงจุดโทษนะครับ เอาครับ มาลุ้นกันต่อครับว่าทางด้านแบงคอกของเราจะสร้างประวัติศาสตร์ได้หรือไม่เอาครับทางด้านของมารินอสมาถึงริมเส้นเลี้ยงจี้มาตบเข้ามาจังหวะนี้จะเล่นบอล 1-2 จังหวะนี้โอ้โหยังบล็อกไม่ได้ครับวันทอมบียังเข้าบอลเร็วครับจังหวะนี้เราจะได้ฉกบอลโต้หรือไม่ครับมอต้า ดักบอลคราวนี้ทางด้านมารินอสบุกหนักเลยเดียวเอาครับเซตเกมบุกตามสไตล์ เกมดุดันของมารินอสครับวิ่งเติมมาแล้วเอากระชากมาครับจังหวะนี้ของมารินอสมาถึงริมเส้น cut back เข้ามาโอ้โหปฏิวัติยังอ่านทางบอลไม่ได้เล่นบอลเร็วเลยทีเดียวมาถึงจาดี้ ให้ขึ้นหน้ามาให้กับวีเทพ สุดตีนไปหน่อย วางบอลขึ้นมาริมเส้นอีกแล้วนะครับลูกเก่งของนั้นมารินอสเอา จับบอลพลาด <laughs> จับบอลลั่นไปเองครับจังหวะนี้ของมารินอสครับ basic บอลนะครับก็มีบอลลั่นกดดันไปบ้างนะฮะ จังหวะนี้มาถึงปกเก้าอนันต์ ปกเก้าอนันต์พาบอลขึ้นมาปกเก้าอนันต์พาบอลขึ้นมามีตัวเติมวิ่งมาแล้วปกเก้าโอ้จบเกมการแข่งขันเสมอไป0-0นะทำอะไรกันไม่ได้ครับต้องดวลถึงจุดโทษครับ โอ้ลุ้นระทึกเลยอ่ะนี่ก็วัด 50-50 วัดดวงกันเลยทีเดียวครับ 50-50 แล้วครับสูสีสูดีเลยทีเดียว ครับทางด้านของวิลเลียมมอต้าจะเป็นคนยิงจุดโทษ ให้กับทางด้าน BU ก่อนนะครับแบงคอกจังหวะนี้ยิงโอ้โหไปคนละทางเลยฮะ โอ้นำไปก่อนนะครับแบงคอกนะครับ เทความกดดันไปให้กับทางด้านมารินอสนั่นเอง มารินอสลูกตีเสมอจะยิงได้หรือไม่โอ้โหหลอกหน้าเท้าครับปฏิวัติคำใหม่พุ่งไปคนละทางเลยฮะ เอาครับจังหวะนี้ทางด้านของจาดี ซอยเท้ามาแล้วก็แปนิ่มๆเข้าตรงกลางวัดใจครับโอ้โหใจถึงเหลือเกินนะ สุดยอดนะ เอาครับมาถึงมารีนอสคนที่สองซอยเท้ามาแล้วก็ยิงหลอกหน้าเท้าอีกครั้งหนึ่งปฏิวัติโอ้พุ่งไปคนละทางนะฮะ เอาครับทางด้านยังไม่มีใครเพียงพล้ำนะฮะ ทศวรรษลิมวนาเสถียรจะทำการยิงแปนิ่มๆโอ้โหเล่นหน้าเท้าเล่นข้อเท้าครับ สุดยอดครับหลอกหน้าเท้าได้สำเร็จนะครับ ลูกที่3ของทางด้านมาลีนอสซอยเท้าเข้ามาแล้วแปโอ้โหปฏิวัติคำใหม่เซฟไว้ได้ครับผม สุดยอดครับ มาดูภาพช้ากันอีกครั้งนึงนะครับโอ้โหปฏิวัติคำใหม่ครับอ่านหน้าเท้าได้ถูกต้องเลยทีเดียวครับโอ้โหเซฟไม่ได้ครับ จังหวะนี้จะเป็นโอกาสยิงฉีกหนีขึ้นนำของเรานะครับผมจังหวะนี้ปกเกล้าอานันต์จังหวะนี้ยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับไปคนละทางครับตอนนี้เรานำห่างไปแล้วนะครับ มาลุ้นจะสร้างประวัติศาสตร์ได้หรือไม่สำหรับ แบงคอกเราจังหวะนี้เป็นของปฏิวัติคำไหมจะเซฟจังหวะนี้ได้ครับโอ้โห เป็นฮีโร่ครับทำให้แบงคอกยูไนเต็ดผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้าย AFC Champions League ฤดูกาล 2023-24 นี้นะครับโอ้โหสุดยอดครับสร้างประวัติศาสตร์บอลไทยได้สำเร็จนะครับสุดยอดครับโอ้โหดวลจุดโทษมารินอสเขี่ยร่วงตกรอบไปอย่างน่าภาคภูมิใจเลยทีเดียวสุดยอดครับผมโอ้โห สร้างประวัติศาสตร์เรียบร้อยครับผม โค้ชแบนกับทางด้านเฮลิคิวก็มาจับมือกันนะครับหลังเกม